เอาละครับก็กราบสวัสดีนะอยู่ผมช่อง เอ็กซ์ วี ซี เทพซ่านะวันนี้เรามาอยู่กับช่องยักษ์เขียวนะฮะท่านผู้ช
ก็
ม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับก็สวัสดีเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ใช่ วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดในโหมดเออเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ใน อี พี ที่แล้วที่ผมเล่นไม่จบมันเกาะลอยฟ้านะ
อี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 
เพราะผมขอโทษด้วยนะเพราะผมขี้เกียจลงคลิปนะฮะท่านผู้ชม
อีอีท่านผู้ชม
โอเคครับแล้วก็ไปเริ่มตัดไม้กันได้เลย
ตอนแรก
โอเคนะครับไป เดี๋ยวก่อนแรกเราจะไปตัดไม้กันฮะ
ลงวัดปะเนี่ยกัน
ลงก่อนแรกเราจะตัดไม้กันนะฮะท่านผู้ชม ไปเลยครับไปตัดไม้กันเลยไป ก็จะ
ไปกัน สู่หกสู่หกร้อย subscriber ไปกัน
เอาละครับวันนี้เราจะมาก้าวไปสู่สิบสิบสิบหนึ่ง
สิบคน
หนึ่งร้อย subscriber กันนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมขอสักสิบไลค์นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเล่นเป็น อี พี หนึ่งผมจะเล่นจะไปสู้กับ Ender Dragon เลยนะฮะท่านผู้ชมอย่างแรกเราก็ตัดไม้แล้วก็หาแร่เลยนะท่านผู้ชม ที่ผมเมื่อวานเสียงเบาๆเพราะผมเป็นเรามาเล่นตอนกลางคืนนะฮะท่านผู้ชม ผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะมันตอนนี้มันค่อนข้าง
เฮ้ยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
ไหนเหรอเราไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันท่านผู้ชมไปกันเลยวุชวาบ
ไปกัน
ใช่แล้วไปกันวุ้มไปกันเลยเราจะไปโด้ของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะฮะท่านผู้ชมพวกเราโชคดีมากเลยใช่ไหมใช่ไหมยักษ์ใช่ไหมเพื่อน
ใช่วันนี้เราก็ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่
หมู่บ้านเอ็ม
หมู่บ้านเอ็นพีซี
พีเอ็มซี
ผมโปรโมทช่องก่อนช่องผมชื่อยักษ์เขียวนะครับยังไม่มีผู้ติดตามแต่ยังไม่ไปกดไลค์
ใช่แล้วครับ โอ้โห สำหรับคุณผู้ชมก็
เฮ้ยกูได้อะไรเนี่ยเฮ้ย
ผมก็ขอ
ที่เก็บของใหม่กันที่เก็บของ
ครับครับครับผมก็ขอโทษในการกิริยาของเพื่อนผมนะเพราะมันเพิ่งลงคลิป Minecraft เล่นกับผมครั้งแรกนะฮะ
มันพ่อมสิ
ท่านผู้ชม อย่าอย่าอย่าไปถือสาอะไรมันมากเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาล่าแกะหาแกะเพื่อครับเตียงนอนฮะ
กัน เอาเอาเตียงนอนแม่งเลยจบแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมมากระตุกมากเลยนะช่วงนี้มันสงสัยเน็ตไม่ค่อยจะดีนะฮะท่านผู้ชม โอ้เฮียนี่ไม่มีเตียงนอนมึงหลบไปสิ เอ็น พี ซี โง่ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
นี่ไงพี่คน
เล่นจนได้ของดีมากหรือเปล่า เพราะของอะ
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่
ไม่นิดหน่อยแล้วครับท่านผู้ชมโคตรเยอะเลยครับท่านผู้ชม
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบก็แล้วกัน
ใช่ แบบนะครับ ใช่แล้วครับท่านผู้ชม สงสัยคลิปนี้เราคงจะคลิปนี้ผมขอสักสิบ สิบไลค์อะขออย่างน้อยเพราะผมไม่เคยได้ถึงสิบไลค์เลยผมรู้สึกเศร้าอะ
การกระตุกจัง
ใช่มันกระตุกมากเลยอะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับเพราะพวกเรา ไม่มีอะไรจะทำกันแล้วพวกเรามันจนใช่ไหม
ใช่ครับการกูตัดสินใจกูจะอยู่บ้านหลังนี้
โอเค ท่านผู้ชมสำหรับว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะรอดหรือเปล่าผมเพิ่งไปตีชาวบ้านวิลเลจเจอร์เพราะว่าจะโดน iron golem ไล่ฆ่าอยู่ก็ได้ ผมรู้สึกเศร้า
คุณผู้ชมครับผมเป็นคนจังไรครับอย่าถือสาอะไรผมมาก
ใช
เพราะผม่
เพื่อนผมมันเหี้ย
บันพอง
อย่างแรกเราจะลงเหมืองกันนะเพราะเราหมู่บ้านนี้มีเหมืองใช่ไหมใช่ไหมโบมีเหมืองป่าวะ
ไม่มี
ท่านผู้ชมแล้วผมขอแนะนำชื่อชื่อผมนะครับผมชื่อกันนะนะช่องช่องยักษ์เขียวชื่อว่าโบ๊ทนะฮะอยู่ป สี่นะฮะถึงผมจะเริ่มทำคลิปใหม่ๆแต่ผมก็มีความกำลังใจในการจะทำคลิปของของสำหรับทุกคนเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนมีความสนุกหรือว่าเฮฮาในช่วงวันปิด ปิดเสาร์อาทิตย์นะฮะถึงช่องผมมันจะกากๆไปหน่อยหรือว่าผมเล่นโทรศัพท์มันกระตุกนิดหน่อยเพราะโทรเพราะผมผมยังไม่มีตังค์ที่จะไปซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมยักษ์เขียว เราก็มีสาเหตุนะ
การของกูกระตุกกว่ามึงอีกนะ
เราก็มีสาเหตุนะที่เราทำอย่างนี้นะท่านผู้ชม เพราะเน็ตเราค่อนข้าง
โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม
เพราะเน็ตเราค่อนข้างจะกระตุกเพราะมันกระตุกนิดหน่อยเพราะผมขนาดคราฟของผมยังคราฟยากเลยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมผมจะออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะเพราะมันกระตุกมาก
โอ้เพื่อนผมออกไปแล้วท่านผู้ชมมันก็น่าจะออกเข้าใหม่นะเพราะมันอาจจะกระตุกไปหน่อยสำหรับเซิร์ฟผมมันก็กระตุกนิดหน่อย มันมีความ delay delay นะท่านผู้ชม ผมก็รู้สึกเกรงใจนะที่ท่านผู้ชมเข้ามาดูในช่องกากๆอย่างผมอย่า
นี่นี่
ก็โปรดให้อภัยผมด้วย
เฮ้ย
โปรดโปรดให้อภัยผมด้วยนะครับเพราะช่องผมยังเพิ่งทำใหม่ๆมันเลยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ไม่ต้อง
ถ้าเกิดพอผมทำคลิปไปนานๆแล้วพอมีเงินผมจะตั้งใจทำคลิปให้ถึงสุดๆที่สุดไปเลยนะท่านผู้ชมอย่างแรกเราครับดาบถ่านแล้วนะผมเพิ่งผมลงมอดดาบดาบไปนะฮะมันก็
การขอทานหน่อยดิ
ก็มันเราเข้ามาเลยเพื่อน เดี๋ยวผมขอคราฟ pickaxe ก่อนนะท่านผู้ชมก็อย่าว่าอะไรกันหรือถือสาผมนะเพราะผมยังเป็นเด็กอยู่หรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชม
เด็กกระโปรงกระโปรงคนหนึ่งอะครับ
ถ้าเกิดพี่ๆโตกันแล้วก็ ผมขอโทษนะครับสำหรับช่องผมมันอาจจะมีคำหยาบนะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดที่เรียกว่า ขนาดขนาดนั้นนะท่านผู้ชม
เพื่อนชายนายอยู่ไหน
ผมจะไปลองไปลงเหมืองกันนะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอาละครับผมก็เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ผมท่านผู้ชมผมเจอเหล็กเลยท่านผู้ชมผมโคตรดีใจเลยท่านผู้ชม
อยู่ไหนอาการมึงอยู่ไหนเพื่อน
ท่านผู้ชมเราก็มาขุดกันเลยนะขุดเหล็กขุด
การมึงอยู่ไหน
ขุดไปเลยก็ ก็ก็เดินหาสิ ขุดเลยนะท่านผู้ชมเหล็กโคตรเยอะเลยนะ
อยู่ไหนอะ
ก็กูอยู่ในเหมืองว่ามึงเดินมามึงก็จะเจอเหมืองอะ
นี่ไง
ท่านผู้ชมนะเพื่อนผมมันค่อนข้างจะเออเออหน่อยหน่อยแต่ก็ไม่ต้องไป
มันพ่อมึงสิ
อย่าไปว่ามันนะพูดจะพูดคำหยาบอย่าโดนแบน
ที่เขาพูดได้หลายๆกัน
เออน่าจะแต่ช่องเราจะเน้นความไอ้นั่นพูดเพราะนะเราจะไม่พูดคำหยาบเราจะฝึกไปก่อนเพราะเราเพิ่งลงคลิปแรกๆก็อาจจะมี
อืม อืมแรกๆนะครับท่านผู้ชมดูมันพูดนะครับ
การตื่น การตื่น ความตื่น
แรกๆนะครับท่านผู้ชมแรกๆนะ
ความตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆนะมึงไม่ไม่ใช่ช่องมึงมึงอย่ามาพูดได้ไหม
ก็เรื่องของกูไอ้โง่ไอ้ควายกระบือ
โอ้ท่านผู้ชมอย่าไปติดตามช่องมันเลยถ้าเกิดมันจะพูดอย่างนี้
ตอนนี้ครับท่านผู้ชมติดตามผมได้
ได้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  ถ้าผู้ชมก็อย่าไปถือสาอะไรนะ แต่ถือสาแล้วก็ยิ่งดี
มันพ่อ
เจ็บไหม
เพราะมันค่อนข้างจะมีอาการแปลกๆเพื่อนผม
เจ็บไหม
มันพ่อมึงสิกัน
พี่การถ้าหนูตีพี่การ
อ้าวโอ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว
ถ้าหนูตีพี่การด้วยไม้นี้มันจะเจ็บไหม
ไม่รู้สินะแต่ตอนนี้ผมเจอเหล็กอีกแล้วนะตอนนี้ผมมีเหล็กเยอะอยู่นะ
เจ็บไหม เจ็บไหม
เออ
เจ็บไหม
ไม่ได้มันครับได้แค่ดาบบด
อ๋อเหรอ
มันก็ผมเจอเหล็กแล้วนะท่านผู้ชม
เจ็บไหม เจ็บไหม
เหล็กตอนนี้ผมมีสิบห้าก้อนเลยนะท่านผู้ชม ผมเก่งขนาดไหนท่านผู้ชม
จะแรงแรงสุดแล้ว
อย่านะน้องช่วงนี้น้องผมมัน โบ๊ทช่วงนี้
มือผมลั่นครับคุณผู้ชม
ช่วงนี้น้องโบ๊ทเดี๋ยวกูตาย โอ้โห เดี๋ยวเกิดกูตายของกูตกแล้วมึงแย่งกูอ่ะโอ้โห
เลี้ยงมันพ่อมึงสิ
สงสัยตอนกลางคืนสงสัย อี พี นี้เราน่าจะนอนกันในถ้ำนะท่านผู้ชม
ไม่การมึงต้องไปนอนที่อื่น
มันจะมีที่ดีๆให้เรานอนเหรอเพื่อนแม่
เฮ้ยนอนนี้
ใช่ไง อ้าวมึงเอาไปอ่ะมึงเอาไปเอาเอ็มมาลอกมาจากไหน มึงฆ่าใช่ไหมเพื่อน
เจ็บไหมเนี่ยเราอ่านเนี่ย
ไม่
ท่านผู้ชมเพื่อน
การเดี๋ยวกูให้มึงยาวเปล่าเดี๋ยวกู
เอานะเพื่อนเพื่อนผมมันคราฟดาบ
เจ๊
emerald ได้แล้วจากการไปแลกเอาอะไรไปแลกไม่รู้
ไม่กูไม่ได้เลขกูไปเจอในหิม
คุณจังเขาขยะดูนะกระดูกพี่กัน
เอาเหรอ ท่านผู้ชม
ดูกระดูกพี่กัน
เอาไม้ผมนะ
ดูกระดูกพี่กัน
ผมจะเผาเหล็กเดี๋ยวกูแบ่งเหล็กให้
นี่กระดูกพี่กันอีก
ไหนอะโยนมาดิ
กระดูกกัน นะกระดูกพี่กันดัง
เอาไป
เดี๋ยวกูเอา
ได้ทั้งสองอัน
ไม่
เดี๋ยวกูแยกให้
ไม่
เออ damage แปดว่ะ damage โคตรแรงเลย
มาหน้าหี
โอ้ดาบผมเหรอ เอาไป ก็ได้ดาบ emerald
ขอลองทดสอบกับคุณกันหน่อย
ไม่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 บดมันตีทีเดียวแตกนะเพราะเลือดเรามีแค่นี้นะอย่างเดียว เราก็จะทำคลิปที่ไม่โง่แต่ก็ออกจะดีนิดหน่อยมันก็ไม่โง่มากนะท่านผู้ชม
ดีครั้งเดียวจอดเลย
เราจะเอาเหล็กมานะเหล็กเอามาคราฟอะไรดี
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผม
เหล็กเราจะ craft pickaxe เหล็กกันนะท่านผู้ชม
ข้าอยากกินส้ม นะจ๊ะ ส้มขายดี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 จ้า
pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กนะท่านผู้ชม pickaxe เหล็ก
คุณครับกินส้มไหมครับ
อย่าจำไว้นะการเล่น Minecraft ที่ดีอย่าพูดคำหยาบมัน
ส้มจริงนะครับ
ไม่จริง
ช่องผมการพูดคำหยาบเป็นสิ่งไม่ดีแต่เพื่อนผมมันก็พูดคำหยาบตอนเราไปเราไปโรงเรียนเราก็พูดคำหยาบมันก็เป็นอาจจะเป็นการปกติผมอาจจะผมกับเพื่อนมันก็ชินชินกันแล้วเพราะเราไปโรงเรียนเราก็พูดคำหยาบใช่ไหมเพื่อน
มันพาม
องุ่นไหมครับ องุ่นไหม
ใช่ เพื่อนผมมันขยักหน้านะบอกอย่างนั้น
จริงอ่ะ จริงเหรอ
ฮะ
อุ้ยเหี้ยคนเหมือน
ท่านผู้ชมผมยังต้องการเหล็กนะท่านผู้ชม
พี่การกินองุ่นไหม
เอ้บอสไปมีกล่องไหมวะเดี๋ยวกูคับกล่องเองก็ได้ โอเคได้กล่องแล้วนะท่านผู้ชมเราจะเอากล่องไว้เก็บของนะ
การกูอยู่บ้านนี้ดีกว่า
เพราะกล่องมันเอาไว้เก็บของ
การอยู่บ้านนี้กันไหม
เออกล่องมันเอาไว้เก็บของได้แล้วก็ของไว้เก็บมันได้
ใครกินองุ่นบ้างครับ
ผมเอาเร็วๆเก็บเร็วๆกูจะ
เพราะในกล่องมัน
องุ่นยิงครับ
มันจำเป็นนะท่านผู้ชม ที่ต้องเก็บไว้ใน
อะไรไหม
โอ้ท่านผู้เก๋จ้า น้องผมมันเหมือนมันบ้าน้องผมอะ
กินกล้วยไหม
ท่านผู้ชมก็อย่าไปถือสาอะไรมันมากเลยน้องผมมันมันบ้าบ้าบ้าเดี๋ยวบ้าไม่บ้าเดี๋ยวบ้ามันกว่า น้องผมมันแปลกคนนะ น้องผมมันแปลกคนนะท่านผู้ชมเฮ้ย นี่ไงใส่ได้แล้ว เฮ้ยบอลมาเอานี่ดิ แร่เนี่ย
เฮ้ยใครใครสั่งสอน
กินมะเขือเทศไป มะเขือเทศจริง
บอลจะตีเดี๋ยวนี่เดี๋ยวน้องโกเลมมันตี
อีมะเขือเทศจริงเลย เนี่ยถ้าไม่ใช่มะเขือเทศ
เดี๋ยวผมตั้งคืนนี้ผมก็จะนอนในถ้ำนะท่านผู้ชม
การไม่ลดเลยอะดูดิ
ใช่นะท่านผู้ชมมันคือดาบเทพนะ ท่านผู้ชมผมมีข่าวดีจะบอก
อันนี้แอปเปิ้ลจริง
พรุ่งนี้ ผมเศร้ามาก
นี่อันนี้แอปเปิ้ลจริง
พรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปประมาณ
อันนี้แอปเปิ้ลจริงดู
เออพรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปประมาณช่วงเย็นๆนะเพราะผมไปโรงเรียนนะก็อย่าคิดกันมาฮะ
การพรุ่งนี้กูอยู่ พรุ่งนี้กูอยู่ที่นี่
โอเคพรุ่งนี้ผมอาจจะลงได้ลงคลิปกับไอ้โบ๊ทนะ ก็อาจจะลงได้ลงก็ได้เพราะเพื่อนผมมันดีเพื่อนผมมันคนดี ผม
มันเกินสิบนาทีแล้วกัน
ใช่
แล้วมึงบอกว่าห้ามเกินสิบนาทีไง
แล้วปล่อยเชือกเมียงมัน ให้ผู้ชมถ้าเกิดคลิปผมลงไม่ถึงครบคลิปผมมาลงได้แค่สิบนาทีอ่ะแต่ถือสายนะถ้าเกิดมันมีตรงไหนขัดขัดมากนะท่านผู้ชม ผมจะลงสักประมาณคลิปนี้สักยี่สิบนาที
การเร็ว save ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อย save ดิมก็นอนสิเดี๋ยวกูนอนแล้วเนี่ยก็นอนดิ
กูมาอยู่บ้านหลังเนี้ยมึงไม่มาล่ะ
ไม่นอนก่อนสิ
เออกูกำลังนอน
ก็นอนยัง ก็นอนเลย ก็นอน โบจะตีมันก็นอน
เล่นแค่เพชรกัน
นอนได้แล้วนะท่านผู้ชม สงสัยคลิปนี้อาจจะเกินสิบห้านาทีนะ ใช่อาจจะเกินสิบห้านาทีเลยล่ะ
เออมึงบอกว่าสิบนาทีเดี๋ยวเบิร์ดก็โหลกให้ตายเหี้ย
อาจจะเกินสิบห้านาทีนะแต่ผมไม่รู้ว่าคลิปผมมันจะลงได้หรือเปล่าถึงสิบห้านาทีหรือเปล่า ผมก็อาจจะมีความกระวนกระวายนิดๆหน่อยๆนะท่านผู้ชม
เอากล่องวางก่อน
ผมได้กางเกงเหล็กแล้วนะท่านผู้ชม เรารอเอาเหล็กก่อน เดี๋ยวผมน่าจะไปดูเหมืองก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวๆนิดหน่อยๆเพราะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมไม่อยากเจอไอ้ตัวสีเขียวนั่นเลยแต่ผมก็ไม่อยากให้มันระเบิดหมู่บ้านผมรักหมู่บ้านไม่ เออท่านผู้ชมหมู่บ้านพังเลยอ่ะเอาถ่าน หมู่บ้านพังเลยท่านผู้ชมไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมันเกิดตรงไหนเนี่ยลงไป โอ้ยบอสกูจะตายช่วยด้วยเพื่อนบอสช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไม่ช่วยกูด้วย มันไม่ตามมานะท่านผู้ชมไอ้ skeleton นั้นมันโง่ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ โง่กว่ามึง
ใช่แม่อะไรนะ
โง่กว่ามึง
กูนึกว่ามึงด่ากู
หรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอาให้มันฉลาดกว่ามึงล่ะเออมึงจะเอาอันไหนล่ะ
กูว่ากูเอาให้มันฉลาดให้กูฉลาดกับมันดีกว่า
เฮียอะไรเนี่ยกูยังไม่ทำอะไรมึงเลย
ก็มึงไปฆ่า villager ไงโบ๊ท
ไม่ทันนะคะ
ก็ไม่เคยอ่ะเมื่อกี้คืออะไร ที่ตีแล้วแปะเอื้อตายหาไปแล้ว มึงต้องฆ่า iron golem โบ๊ทถึงมึงจะ iron golem จะไม่ตาม
กูตายสิ
ท่านผู้ชมเพื่อมันจะโดน iron golem ค่ะ ไม่ไปขุดเหล็กล่ะ
อ้าไอ้การ
โอ้ กูไม่ได้เก็บของมึงนะ ผมไม่ได้ฆ่านะคุณมองหน้าผมอย่างนั้นบ่ได้ iron golem ก็จะฆ่ากูแล้ว
การเนี่ยมึง
ผมฆ่าเกาะเหล็กได้แล้ว
การมึงอ่ะ
ทำอะไรผิด
มึงไม่มาอยู่บ้านกู
โอ้คลิปแรกๆมันก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปนะท่านผู้ชม นี่เอา
ไม่งั้นกูจะเลิกเล่นนะนะ
โอเค ผมใส่ชุดเกราะผมได้ชุดเกราะเหล็กนะ มาเก็บเร็วๆสิช่องยักษ์เขียวเข้ามาคุณชักช้าขนาดนี้ ระวังนะ
ไอพ่อมึงบังคับให้ไหมล่ะ
โอ้โหคุณนี่พูดคำหยาบ
ใครอยากได้เพชร
เอาไป กูให้สติ๊กกูรวยแล้วกูมีชุดเกราะเหล็กครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่ะไอเพชร
เอาคำเดียวโคตร beautiful
เพชรเพชรฉันรวยฉันรวยฉันรวยฉัน
น้องผมมันก็ดีนะ ก็ดีในทางที่ดีเฮ้ยกูจะย้ายของไปตรงอื่นแล้ว ต่อ
มาบ้านเราสิ
เอาเพชรหน่อยวะ
ก็กูจะย้ายว่ามึงเนี่ย
เอาเพชรมา
ไม่โบ๊ทต่อไปนี้มึงต้องระวัง iron golem เลยนะเพราะมันจะไล่ตามจนกว่า iron golem ตัวนั้นจะตายมึงก็ต้องระวังตัวนะ ใช่ไหมไอ้วัวน้อย กูเจอซอมบี้ด้วย ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปมานะผมจะไปลงไปเอาสาหร่ายผมจะกินสาหร่ายทอดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะแคมป์อยู่บ้านหลังนี้ละกัน หลังที่อยู่ใกล้ๆทะเล
การมึงไม่ไปบ้านกูล่ะ
กูจะอยู่หลังใกล้ๆทะเลเพราะกู
กูอะไรอ่ะ
กูได้เบ็ดตกปลามาแล้วอ่ะกูจะตกปลาใกล้ๆบ้านทะเล
โอ้การอ่ะ พูดอย่างนี้
โอ้ก็ มันจำเป็นจริงๆในการอยู่ตรงทะเล เพราะกูต้อง
เดี๋ยวกูพาไปบ้านกูดิเดี๋ยวกูต้องเอาของย้ายไปด้วย
ต้องการในการตกปลานะ อ๋อผมต้องการแร่ธาตุจาก
เฮ้ยนี่ไงมันก็มีนะกันเนี่ย
โอเคเฮ้ยผมต้องเก็บฟางไว้กับตัวนะ
ช่วยด้วยกูจะตายแล้ว
อ่า ตายเพราะอะไร
มึงดู
พี่กาลุก
ก็คน
กี่ของ
ใครเนาะผมบอกให้ลุกผมไม่รู้ว่าทำไมไม่ต้องให้ลุก คลิปนี้มันก็จะแปลกๆมันก็จะมีความกระตุกเพราะช่วงนี้การกระตุกหายไปแล้ว
การลุก ลุก
ลุกทำไม
หลอกพ่อมึง
ใช่ ผมเอาเตียงมาหน่อยท่านผู้ชม วางไว้ตรงระเบียงก็แล้วกันนะ
เล็ม
เฮ้ยอย่าตีมันดิ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอครับ ขนมปังกินก่อนผมมีฟางอยู่
มึงอยู่ไหนนะกัน
กูอยู่บ้านใกล้ๆทะเลเลยแหละ
ย้ายของก่อน นี่ตรงนี้ก็มีแหล่งน้ำเนี่ย ไอ้การเนี่ย
ตรง ตรงนี้มันใกล้ทะเลกว่า
น่าเบื่อ
กูอยากอยู่ตรงทะเลยา ยา โอเค
ผู้ชมเพื่อนนะเพื่อนผมมันเหี้ย
ผมไม่เหี้ยนะท่านผู้ชมผมคนดีผมคาบขนมปังหมดแล้วได้สิบแปดอันผมกินก่อนแต่ผมตาย ผมนี่คนดีกินขนมปังไม่กินเนื้อหมู ผมนี่คนดี
กูเลว
ผมเจอน้องแมวแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็เจอ iron golem เฮ้ยน้องปลาหลงผมไปฆ่าปลาก่อนนะท่านผู้ชมผมอยากกินปลา
เฮ้ย
ก็เนี่ยปลามันกินได้นะถ้าเกิดเอาไปฆ่ามันสดๆเลย
การมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ตรงแอ่งน้ำ
ไหนอะ
น้องปลาสุดนาเยสไม้พี่ตีที่ไหนดีมาไหน มาไหนมาไหนมาไหนเฮ้ยจะไปไหน เอาปลา ลูกปลากูก็ไม่เว้นนะท่านผู้ชมผมนี่คนเถื่อน
มึงแหลกปะ
ไม่แหละ ท่านผู้ชมลูกปลาตัวนี้มัน ว่ายน้ำเก่งจริงๆเลย โคตรเก่งเลยเนาะเองเนี่ย เองใส่เก่งกว่าพ่อแม่ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำหาปลานี่ไงปลาบุ้ง
มึงอยู่ไหนนะกัน
สองเราได้ปลามาเยอะแล้วนะท่านผู้ชม
มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ก็อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงแม่น้ำเนี่ยโอ้ผมจะหนีขึ้นบก
มึงเป็นบ้านปราสาทหรือว่าบ้านอะไร
มันจะเป็นบ้านสองชั้นและจะมีระเบียง ท่านผู้ชม ผมรู้ไหมผมเจออะไร
เนี่ยปะ
ผมเจอ เออผมเจอหมูนะท่านผู้ชม
สี่ห้าบอย
ฆ่าเลยนะหมูเนี่ย เว้ยผมว่า ตรงนี้ก็ดีนะ
เตียงเราอยู่ด้านล่างนะกัน
นี่เตียงกูอยู่ข้างบน แล้วมึงจะย้ายเตียงกูนะ
ไหนเตียงมึงกูไม่เห็นเตียง
มึงเปิดไปตรงมันอยู่เตียงกูอยู่ตรงระเบียง
ไอ้เหี้ยทุจริตจริงๆ
นี่ผมมีปลา ผมมีปลากับเนื้อหมูนะท่านผู้ชมผมจะกินคนเดียว
การกูเหมือนกัน
ผมจะกินคนเดียวนะ
การนี้ยังไม่เสือกเลย
มึงก็เจาะประตูตรงกลางนี่เพราะเดี๋ยวมึงออกไม่ได้เพราะมันออกทางประตูตรงนั้นไม่ได้แล้วมึงต้องเจาะตรงกลาง นี่ไงเพื่อนของผม ตีจริงๆเลยผมมีเพื่อนโอ้น้องปลา มึงโตไวจังเลย โอ
ไม่เอามาในบ้านนะชั้นล่าง
้ เอ้ยกูตีปลาอยู่เอ
หากัน หากัน
หืม
ทำไมมึงไม่เอาเตียงมาไปชั้นล่าง
อุ้ยจะไป
หากัน
ผมไอ้กูตีปลาอยู่กู
ไอ้กัน
อะไร
ทำไมไม่เอาเตียงนอนไปไว้ข้างล่าง
ไม่ ไม่เอา นี่มันสไตล์ของกู
สไตล์งง
ท่านผู้ชมเราไปกับบ้านกัน พ่อเพื่อนผมนี่มันไปย้อมสีที่ไหนมานะเนี่ย
อะไร
กูหมายถึงมึงไปย้อมสีที่ไหนมา
จำสีเป็นพ่อ
ท่านผู้ชมผมรู้สึกเจ้าอยากกระเด้ากับเสาอะ
แล้วแต่มึงคุย
เฮ้ยผมโดนด่า งั้นมึงไม่ต้องกินเนื้อปลากู
เราเล่น
ดีมาก เอาถ่านมา เอามึงแม่ชุดก้อนหนังในกล่องล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาชุดเดียว
เอาก็กูลงแร่กูลงขุดเหมืองอะเพื่อน
ก็เหี้ย
ไหนกูยังไม่เห็นชุดเกราะตัวเองเลยกูใส่ชุดเกราะไหนวะ
เพชร
ไหนดูดิ
เอ้ยไม่ใช่เพชร
เหล็กปะ
เนี่ยโอ้โหจะหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมเราถือดาบอย่างนั้นนะบอสมึงดูกูถือดาบกูถือของกินอะใช่ไหม
มึงพากูไปหน่อยดิ
พาไปไหน
พากูไปเอาหน่อย
พาไปเหล็กเหรอ
เออใช่
กูพาไปทำตามกูมา
แป๊บหนึ่งดิรีบไงสมชาย
เตรียมของกินได้พร้อมเลยเพื่อนเพราะเราจะออกเดินทางกันไกลหน่อย
โอเคได้เลย
ตามผมมาเพื่อน มันจะมี
มึงรีบไม่กัน
คุยอาหารอาหารอันโอชะอาหารอันโอชะ โบ๊ทกูเจอปลาแต่ตีไม่ตาย
โอเคกูได้ข้าวมา
เอ้ย เอ้ยกูเจอโลมาด้วย
สามกองกับอีกสี่ สิบสอง
โบ๊ทกูเจอเหล็กใต้น้ำ
เอามากูขอดิ
เดี๋ยวกูขอว่ายขึ้นไปหายใจก่อน กูไม่อยากตายโอ้ยโอ้ย ให้ผมขึ้นว่ายโอ้ยน้องปลาปลาสุดที่รัก
ไปเร็วไป
มันมีถ้ำใต้น้ำอยู่อ่ะมึงลองมาขุดดิ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูมันอยู่ในถ้ำใต้น้ำ
ไหนอะ
มันมีเหล็กอยู่อ่ะว่ายน้ำลงมา
กูก็ว่าอยู่เนี่ยมึงอยู่ไหน
โอ้ย โอ้ยกูจะตายแล้ว
ไหนวะ
นี่มันมีถ้ำอยู่เฮ้ยเอาอันแรกเอาอันเดียวก่อนก็ได้ เอาอันเดียวดูเข้าตัวดิ ไปแล้วโอ้ยหายใจไม่ออก
ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย
อ่า
ไหนอะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ยตรงเนี้ย ว่ายขึ้นมาดิมึงจะเห็นตัวกูว่า มึงว่ายไปเลยเส้นนั้น เนี่ยกูอยู่เนี่ย
อ๋อ
กูขุดเหล็กเล่นเลยเนี่ยบอกคำเดียว
อุ้ยเหี้ยอะไรวะนี่โอ้โหสวยอะ
มันคือปะการังอุ้ยกูเจอถ้ำใต้น้ำเต็มไปหมดเลยเหล็กเต็มไปหมดเลยถ้ำใต้น้ำอ่ะ
กูเหี้ยเดี๋ยวจะไม่ออกอ่ะ
กูว่ายหาทางเข้าก่อนแล้วกัน นี่ไงตรงที่กูเจอเหล็ก
ไหนอะกูอยากได้
ก็มาเลยอ่าแล้วกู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 เอาไปเอาไปเอาไปเอากูที่เหลือมึงเอาไปหมดเลย
กูขอกูขอ
จะไม่ออกแล้ว โอ้ยจะตายแล้วนะผู้ชม ผมขึ้นมาผมขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
ผมกินขนมปังก่อน
อู้อู้เหลือขีดเดียวจะตายแล้วโอ้ หนักชุดเกาะหรือหนักเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้หนักไม่มีความหนัก หุยกูปลาที่กูฆ่าไว้แปลปลาเปียบ กูกลับบ้านแล้วกูมึงก็ไปฟาร์มวนไปอย่างนั้นเอ้ยกูเจอเทียนใต้น้ำด้วย ท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะยาวเป็นสักสามสิบนาทีเลย
ยาวกูด้วยซ้ำไป
ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจถึงความพยายามและใฝ่ฝันของผม
ทุเรศ
ก็ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์
ทุเรศ
นายก็อยากเป็นไม่ใช่เหรอช่องยักษ์เขียว เขียวจริงๆเขียวชะอุ่มโบเสร็จนี่ไงปลาเผาเสร็จแล้ว
ช่องช่อง X C X V C เทปเซอร์เป็นเทพ
อ้าว แล้วมึงก็ไม่ต้องมาอยู่แล้วมึงก็ไม่ต้องอยู่ในช่องกูเลยนะถ้าเกิดพูดอย่างนี้
เราเล่นเพื่อนเราเล่นเราเล่น เราเล่นเพื่อนอุ้ยเหี้ยกูตาย
เหล็กอีกอันหนึ่งอยู่ในกล่องนะบดกูให้กูไม่เอา เดี๋ยวเรากินปลาทอดกันเลย
ไปย่างหรอกไอ้งู
ปลาทอดก็มันทอดในเตา
กูเจอปะการัง
ผมจะได้กินอาหารไหมเนี่ย
กูจะอยู่ใต้น้ำ มันก็ปีศาจ
บอกแล้วกูกินแต่มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วแต่มึงกูไม่รู้
เหมือนมันจะมีความกระตุก มีปัญหาแล้วผมเริ่มรู้สึกเริ่มมีปัญหาเกมแล้วท่านผู้ชมโคตรแหลกเลย
เฮ้ยกูเจอปราสาทใต้น้ำ
โป๊ะ เราจะมาจบคลิปกันไหมเพื่อน
มาจบกูยังไม่
ในภาษาใต้น้ำมึง
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
งั้นก็ไปด้วย
นี่ไงเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันก็แย่งของกูอะ
มันจะมีของที่ มีซอมบี้อยู่ด้วย มึงว่าไปตรงไหนวะ
กูโดนหอกโพไซดอนแล้วเนี่ยกูชิบหายเอ้ยจะตาย
ก็ใช่ กูจะว่ายไปหามึง
มึงอย่าแย่งอะไรกูนะ กูสั่งหา
เฮ้ยกูเจอ
เจออะไร
เจอปะการัง
ชิบหายแล้ว
มึงไม่ได้อยู่จุดเดียวกันกับกูกูก็ถ้าเกิดอยู่จุดเดียวกันกูก็ช่วยมึงได้
อุ้ยกูจะตาย เออ
พี่กายเจอนี่
ท่านผู้ชมผมว่าผมกลับฝั่งก่อนละ
กูยังไม่ได้ save เห็นไหมตายเลย
เพราะว่าผมว่ายกลับฝั่งเดี๋ยวเกิดก่อนที่ชะตาชะตากรรมผมจะเป็นเหมือนในคนนั้นนะผมเพื่อนผมนะ
อีเหี้ย
ผมเก็บชุดเกราะนะท่านผู้ชม ผมว่าชุดเกราะมัน ไหนชุดเกราะผมพังเก็บไว้ชุดเกราะไว้ในกล่องก่อนนะ บุ๋ม ท่านผู้ชมผมว่าคลิปนี้มันยาวๆนะแต่ก็จะยาวไปปกติ บอกว่ากูเก็บชุดเกราะเหล็กไว้ในกล่องนะมึงอย่าขโมยนะ
กูจะ
น่า กูเป็นคนขุดมึงไม่ได้ขุดนะโบ๊ท
กูขุด
ขุดแหละ
กูเจอถ้ำ กูก็บอกมึงด้วย
มึงบอกแต่มึงไม่ได้เป็นคนขุดกูเป็นคนเจอเหล็ก
กูขุดกูขุด
งั้นกูก็มาอยู่บ้านเดียวกับมึงก็ได้
ล้อเล่นล้อเล่นเว้ยกูล้อเล่น
เดี๋ยวมึงก็ต้องขโมยไปจากกล่องเพื่อกูตายกูกินอาหารไม่ได้
ไม่ไม่ขโมย
นี่ไงกินได้แล้วต้องกินตอนสอนหลอดต่ำกว่าสองหลอดนี่ เพิ่งรู้นะเนี่ยนอนแล้ว นั่นไงโดนไปอีกหนึ่งดอกโบอสมึงรีบว่ายขึ้นดิ ค่อยเก็บว่ายขึ้นเลย
บี
บ้าเข้าบ้านเลยมึงจะอยู่ขอบทะเลทำไมมึงจะห่วงมึงห่วงดำมึงห่วงชีวิตตัวเองก่อน
เรื่องกูสำหรับของกู
แต่
ไม่เหี้ยนะ
ท่านผู้ชมผมมันจะนานไปแล้ว
กูมาแล้วเนี่ยไอ้ควาย
ไหนวะ นอนแล้ว ดาบนี้ไม่มีวันพังโบสมึงรู้ไหม
ขายเพชร
รู้อะไรงง
มันมีดาบที่เทพที่สุดในตอนนี้ด้วยคือดาบเบสล็อกครับไม่ใช่ดิ
ขาย
ดาบอะไรวะดาบที่มันสร้างที่มันต้องใช้ที่มันทำเอาไว้ทำประตูนรกอะดาบนั่นแหละ
ไอ้เยอะสุดเลย
damage สิบเก้า
เอาเพชรมาเอาเพชรมาล่อ
ท่านผู้ชมมันสุดยอดใช่ไหมล่ะ
เอาเพชรมาแลกแล้วก็
เย็ดตูดด้วยกันครับ
เร็วๆท่านจะโว้มึงรีบนอนดิ
เฮ้ยเตียงกู
อ้าวโอ้ยตีผมทำไมนี่ท่านผู้ชมผมโดนทำลาย
แหม เนี่ยเลยนะ
ผมโดน
เนี่ยเลยนะ
ผมโดนทำลายร่างกาย จากคนที่ชื่อรัชชานนท์โบ๊ท
รัชโดนอ่อน
ไปแล้วกูจะไม่โง่เหมือนมึง
พี่การเอาโทรศัพท์มานี่ก่อน
ไม่ได้นะท่านผู้ชมผมลงคลิป
ดูจะเอาดูจะเอาอันนี้ใส่เคส
ไม่พี่ถือดาบไม่ติดเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้
บักกิ๊บฝ่ายเลยเกมแล้วท่านผู้ชมนี่แน่
เฮ้ย น้องเขียว น้องส้ม
มึงอย่าไปสู้กับน้องเขียวนะโบ๊ทน้องเขียวมันเถื่อน เถื่อนสัตว์รัสเซีย
นี่สิ
ใช่ไหมท่านผู้ชมน้องเขียว
ผมจะโหดสัตว์รัสเซียเยี่ยในเถื่อน อีเก๊ไอสัตว์นี่บ้าไปแล้ว
เราจะต้องเอาการขุด
ไอวิวมึงเป็นที่อะไรเนี่ย
ต่อเฮียกูจะขุดดิน
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ ไหนดูดิ
อ้าวมึงออกทำไม ท่านผู้ชมตอนนี้คุณโบ๊ทได้ทำการออกไปแล้ว
เออกูออกจริงๆแล้ว
ผู้ชมผมได้เล่นอยู่คนเดียวเอาละเถอะงั้นผมจะกล่าวปิดช่องแล้วนะผมขอปรับอะไรตั้งนิดๆหน่อยๆผมจะกล่าวปิดช่อง
เฮ้ยไอวิวมันโทรกลุ่ม
ผมจะกล่าวปิดช่องแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมจะทำการกล่าวปิดแล้วนะท่านผู้ชมผมขอทำอะไรสักหน่อย ผู้ชมผมรู้สึกเศร้าที่ต้อง
ว่าไง
ที่ต้องทำการปิด เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชมแล้วเราไปเจอกัน
โทรทำไม
part หน้านะครับผมคิดถึงท่านผู้ชมมากเลย